สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ ช่วงนี้เจอกันบ่อยนิดนึงนะคะ ใกล้ๆจะสิ้นปีแล้ว หลายๆคนก็ไปสอบกันแล้วนะคะ โอ้โห หลายคนที่ได้คะแนนตามเป้า เดือนที่แล้วเนี่ย พี่รีวิวไปนะ ยังมีที่พี่ยังไม่ได้รีวิวอีกเยอะเลยนะคะ ก็น้องๆสอบผ่านกันเยอะมากนะคะ ก็เป็นได้ทั้งกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเป็นความสำเร็จของน้องๆก่อนสิ้นปีด้วยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะตั้งใจจะมาให้พวกเราเลยนะคะสำหรับคนที่พื้นฐานอ่อนโดยเฉพาะนะคะ น้องฟลองยินดีด้วยนะ สรุปไลฟ์มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ได้รางวัล สรุปไลฟ์ไปเนาะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ พี่คุยกับเด็กเองเนาะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ย ก็จะมีทั้งน้องๆที่ สอบผ่าน แล้วก็มีน้องๆที่คะแนนยังไม่ถึงเป้า บางคนเพิ่งไปสอบครั้งแรกมา ได้ 200 กว่า
อ๋อถ้ารอปศุสัตว์ควายผมตายแน่เลยครับ
ได้ 300 กว่าได้ 400 กว่า นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อุปกรณ์ไม่พร้อมต้องการอะไรเพิ่มผมจะเอาคนมาช่วยครับ
สวัสดีค่ะ
ไปฉีดยาให้มันหน่อยได้ไหมครับ
ใครที่เพิ่งไปสอบมาครั้งแรกแล้วได้ไม่เกิน 500 บ้างนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ครั้งนี้นะคะ พี่มาให้สำหรับน้องๆที่ได้คะแนนไม่ถึง 500 โดยเฉพาะเลยนะคะ
ผมก็เป็นเจ้าของตาเพชรนั่นแหละครับ รบกวนถามหน่อยว่า
โอเค
คุณหมอพอจะสะดวกไปจิ้มยาให้น้องไหมเดี๋ยวผมจะเอา
สวัสดีค่ะ
ฉีดยาเฉยๆครับเพราะเขาเคยป่วยอาการนี้คืออากาศมันเปลี่ยน
โอเค เดี๋ยวพี่ให้เทคนิคนะคะสำหรับใครที่พื้นฐานอ่อนนะคะ
อากาศมันเปลี่ยนแล้วก็เขาน่าจะเป็นไข้เป็นหวัด น่าจะมีนิดหน่อยครับ
เอ้ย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 
เดี๋ยวยังไงฝากหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห หัวใจมารัวมาก คนบางคนนะคะกำลังทำงานอยู่นะคะ ก็เข้ามาดูพี่เวลานี้ด้วย สวัสดีค่ะ โอเค มา เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครที่พื้นฐานอ่อนนะคะ ที่รู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองไปสอบแล้วเนี่ย ไม่ถึง 500 คะแนน ไปสอบมาครั้งแรก ไปสอบมาครั้งที่2 คะแนนอยู่ที่ 200 อัพ 300 อัพนะคะ แต่ไม่ถึง 500 เราจะทำยังไงดีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งสติก่อน แล้วก็ให้ทำใจไว้เลยนะว่าเรานะคะมีโอกาสที่ หมายถึงว่า ขอเคล็ดลับหน่อยจะสอบเสาร์นี้แล้ว คือให้ทำใจไว้เลยว่าเราเนี่ยจะต้องได้เรียนรู้อะไรเยอะอีกเยอะมากที่เรายังไม่รู้ คือน้องๆจะมีความท้าทาย จะมีคำศัพท์ใหม่ๆ จะมีเทคนิคใหม่ๆอีกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ให้ทำใจไว้เลยว่าเราจะต้อง ละเอียดมากขึ้น ในการอ่านนะคะ ทีนี้เนี่ย อันดับแรกนะคะ ถ้าเรายังพอมีเวลาเนี่ย พี่อยากจะให้เราเริ่มต้นที่คำศัพท์ก่อน โอเคไหมคะ แล้วทีเนี้ยคำศัพท์ถามว่าเอาคำศัพท์ชุดไหน เดี๋ยวพี่จะโพสต์ให้เลยนะคะ ถัดจากไลฟ์นี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะโพสต์ คำศัพท์ที่จำเป็นสำหรับพวกเราให้นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ชุดแรกเนี่ยจะเป็นอาชีพนะคะ นี่ครั้งแรกผลสอบเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้ได้ 400 เองค่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทำให้ตัวเองให้ชิลๆก่อน ทำใจให้สบายๆก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคิดซะว่าสิ่งที่เรากำลังจะเจอต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรามากเลย มันจะสนุกนะ ถ้าเราได้เรียนรู้แล้วเราแบบจำได้นะคะ ถ้าเราได้เรียนรู้แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เรารู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว เรารู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว พี่บอกเลยว่าในจุดที่เราจะได้ 500 up เนี่ยนะคะ หรือ 400 up 500 up 600 up ก็แล้วแต่นะคะ น้องๆจะรู้คำศัพท์ค่อนข้างเยอะค่ะ part ฟังเนี่ย น้องๆรู้คำศัพท์ในชีตอะ ในแบบเล่ม ETS เฉพาะใน part ฟังนะ ทั้งโจทย์และ choice นะ น้องๆจะรู้คำศัพท์เกือบหมดเลย พี่บอกไว้ก่อนนะคะ คือเวลาน้องๆเปิดไล่เปิดดูสมมุติก่อนสอบอย่างเงี้ย ก่อนที่เขาจะเปิดลำโพงเสียงอะค่ะ น้องๆเปิดไล่ดูเนี่ย A B C D เนี่ยน้องๆรู้แทบจะหมดเลยว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง อ่านแปลได้ แปลโจทย์ได้ แปล choice ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพื้นฐานอ่อนนะคะ ใครที่ได้แบบ 200 300 400 อย่างเงี้ย อาจจะรู้ศัพท์บางคำ อาจจะมีบางคำที่หนูยังไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวเราก็ท่องศัพท์ไป เดี๋ยวพี่จะให้ลิงก์เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีน้องหลายคนเหมือนกัน ทักพี่เข้ามาว่าพี่หญิงเพิ่งไปสอบมาเนี่ยได้ 200 กว่า ได้ 300 กว่า ได้ 400 ซึ่งพี่ก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ ถามว่าเรียนเทคนิคจำเทคนิคได้แล้วเนี่ย แล้วเอาไปใช้ มันเอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่าบางทีคำศัพท์ก็คือไม่รู้จริงๆ เทคนิคที่พี่สอนให้ฟังเสียง ให้ฟังศัพท์ ให้ดูหน้าดูหลัง ยังไงก็ต้องรู้ว่าคำศัพท์ข้างหน้าข้างหลังกับคำศัพท์ keyword อะมันคือคำว่าอะไรอยู่ดีอะค่ะ ดังนั้นคำศัพท์จำเป็นมากๆ เดี๋ยวพี่จะโพสต์คำศัพท์ให้กับพวกเรานะคะ ชุดแรกนะคะจะเป็นอาชีพนะคะ เป็นอาชีพทั้งหมดเลยที่ออกสอบ TOEIC แล้วมีแค่นั้นไม่มีมากกว่านั้น นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราดูศัพท์อาชีพก่อน อันดับแรกนะ ท่องให้ได้ให้ครบนะคะ มีไม่กี่หน้ามีนิดเดียว จากนั้นอันที่2นะคะ ให้ท่องศัพท์ 70 คำศัพท์พื้นฐานของ TOEIC อันนี้เนี่ยจะนอกเหนือจากอาชีพเนี่ยจะมีเริ่มเป็นเรื่องราวของ เนื้องานที่เขาได้ทำนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่ออกสอบ TOEIC นะคะกิจกรรมต่างๆที่ออกสอบ TOEIC ไม่ว่าจะเป็นการจอง การประชุมนะคะ การจดบันทึกนะคะ การปีนเขา พวกนี้เนี่ยน้องๆจะต้องรู้นะคะ พวกคำศัพท์พวกนี้จะมีเป็นลิงก์ที่2 เป็นลิงก์แบบ70 คำศัพท์พื้นฐาน ทีนี้เนี่ยถ้าใครผ่าน 2 อันนี้ได้นะคะ ไปที่คำศัพท์ 990 คำ เดี๋ยวพี่มีลิงก์ให้นะคะ น้องเทชบอกว่าศัพท์พี่หญิงออกเกือบทุกคำเลยค่ะ จำได้ทั้งเล่มผ่านชัวร์จริงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาตอกย้ำนะคะ เพราะว่า คำศัพท์ทุกคำที่พี่เอามาให้พวกเรานะไม่เคยมีคำไหนที่แบบ ถ้าพี่ไม่เจอในห้องสอบคือพี่ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่น้องจุ้ยบอกว่าน้องๆสู้ๆนะคะจากใจคนสอบมา10กว่าครั้งเลยค่ะเก็บประสบการณ์จากการสอบแต่ละรอบมาปรับใช้นะคะเชื่อมั่นในพี่หญิงและเชื่อมั่นในตัวเองอันนี้สำคัญสุดๆนะคะที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเขาบอกว่า เป้าหมาย600ใช่ไหมคะ เป้าหมาย600กว่าเนี่ยแล้วก็ได้มา500กว่าแล้วคือเพิ่มเทคนิคต้องแม่นขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะแบบ tense เรื่องไหนที่เรายังไม่รู้อีกนะคะการตีความแบบไหนที่เรายังไม่รู้นะคะ อะไรนะ คำเชื่อมอะสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเพิ่มคำศัพท์นะคะยังไงก็ตามเนี่ยคือถ้ายังไม่ถึง600อะค่ะ แบบประมาณ500 400 300ลงมายังไงก็คือคำศัพท์นี้จำเป็นมากเพื่อที่จะให้เราดีดขึ้นนะคะคือถัดจาก600ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่เทคนิคละคือเทคนิคเนี่ยก็คือเป๊ะละถ้าระดับ500อัพนี่ดูพื้นฐานเยอะมากค่ะหนูจะดีดขึ้นไปง่ายมากนะคะขอแค่ความแม่นนะคะแล้วก็คำศัพท์นี่สำคัญมากๆเลยอะเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอะให้พวกเราในเพจเนี่ยนะคะรู้จักคำศัพท์ TOEIC เยอะๆเลย น้องๆมีใครพอจะจำได้บ้างว่าตอนนั้นนะตอนที่พี่ไลฟ์ เรื่องเกี่ยวกับ part ฟังอะค่ะ part ที่3 part ที่4ที่พี่ไลฟ์ part ฟังให้แล้วพี่บอกน้องๆว่าพี่เพิ่งมาสังเกตตัวเอง ว่าตอนที่พี่เลือกข้อสอบมาให้พวกเราใช่ไหมคะแล้วพี่ก็อ่านดูอะ พี่ก็เปิดดูก่อนปรากฏว่าพี่รู้ศัพท์ทุกคำเลยอะไม่มีคำไหนที่ไม่รู้ดังนั้นนะคะถ้าใครอยากได้คะแนนสูงๆอะค่ะคำศัพท์เนี่ยจำเป็นมากเพราะถึงแม้ว่า ไม่รู้เทคนิคเลยแต่รู้คำศัพท์ทั้งหมดยังไงคะแนนก็สูง นะคะและยิ่งพวกเรานะรู้เทคนิคเยอะอยู่แล้ว พวกเราคือเทคนิคอะ จัดเต็มเพราะว่าพี่ให้เทคนิคแบบอัดแน่นอยู่แล้วดังนั้นถ้าพวกเราได้คำศัพท์อีกแค่นิดเดียวนะคะแนนน้องๆพุ่งแบบ300ก็พุ่งมาแล้วเมื่อวานมีน้องๆนะคะจาก200นะคะขึ้นมาเป็น550ทุกคน200ขึ้นมาเป็น550จากการสอบแค่ครั้งเดียว นะคะโทรมาหาพี่บอกพี่หญิงหนูแทบจะร้องไห้ตอนนี้หนูมารับผลสอบเองอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็อยู่บนแท็กซี่เขาก็บอกว่าพี่หญิงหนูแทบจะร้องไห้เลยเป้าหมายหนูอะแบบ650หนูจาก200นะตอนนี้หนูขึ้นมา550คือมันเหมือนที่สอนเดะมากอย่างเงี้ยคำศัพท์พวกคำศัพท์คือแบบเลิศมากนะคะ ใช่ค่ะท่องศัพท์ได้จากที่พี่หญิงเคยแชร์เดี๋ยวพี่จะแชร์หลังจาก ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพี่จะแชร์ให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งโพสต์นะคะพี่หญิงเคยบอกครับจริงนะคะใช่คือคำศัพท์สำคัญมากเอ๊ะจะทำยังไงให้พวกเราแบบท่องศัพท์ได้เยอะๆน้องๆพอจะ มีแบบแอปหรือว่ามีอะไรที่จะช่วยในการท่องศัพท์ได้มากกว่านี้ไหมคะ คือพี่รวบรวมศัพท์มาให้ได้นะ แต่ว่าวิธีการท่องอ่ะน้องๆต้องเอาไปทำด้วยตัวเองด้วยอ่ะ อันนี้สำคัญจริงๆ โห หัวใจมารัวตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะโพสต์คำศัพท์ให้เลยนะคะ น้องๆ save ไว้ได้เลยนะ save คำศัพท์พวกนั้นได้เลยแบบไม่มีห่วงค่ะ ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วเป็นคำศัพท์ที่เจอจริง โอเค ส่วนใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็พิมพ์เข้ามาได้ สรุปเลยก็คือว่าสำหรับคนพื้นฐานอ่อนอันดับแรกนะคะ พี่อยากจะให้พวกเราเนี่ยท่องศัพท์ก่อนแบบมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ขอคำศัพท์อย่างน้อยที่สุด 2 ลิงก์แรกที่พี่กำลังจะโพสต์ให้ต้องรู้นะคะ กลุ่มอาชีพนะคะ แล้วก็กลุ่มกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องอันนี้ 2 ลิงก์แรกยังไงก็ต้องได้ แล้วลิงก์ที่ 3 เป็นลิงก์ Advanced นะคะ ใครอยากได้ 400 500 600 ก็ต้องได้ศัพท์ 990 คำด้วย โอเคไหม อันนี้คืออันดับแรกเลย ทีนี้ถามว่าเทคนิคต่างๆล่ะทำยังไงนะคะ เทคนิคต่างๆอยู่ในคอร์สอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่จะพยายามมาสอนเทคนิคให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ ในไลฟ์ด้วย ในเพจด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนให้ได้เร็วๆอ่ะ 200 กว่าคะแนนเนี่ย เรียกว่าคือตัวพี่เองอ่ะก็ต้องให้กำลังใจน้องๆมากๆเลย เพราะพี่รู้ว่าน้องๆจะต้องเจออะไรต่อไป คือต้องท่องศัพท์เยอะมาก แล้วก็ต้องแบบเอาเทคนิคแม่นๆ จะเป็นสิ่งที่น้องๆไม่เคยรู้มาก่อน น้องๆต้องทำใจว่าเราจะต้องได้เรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันจะเป็นความสนุกความมันมันอยู่ตรงนั้น ความมันนะคะน้องๆ ความมันในการทำข้อสอบในการสอบTOEICเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เป็นตอนที่เราทำและสำเร็จนะ ความมันมันอยู่ที่ตอนที่เราไปสอบแล้วอุ๊ยคะแนนไม่ถึง เอาใหม่ ท่องใหม่ท่องวันนี้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ได้เพิ่มได้เพิ่มอ่ะ การที่เรามีความรู้เพิ่มตรงนั้นอ่ะ มันสุดๆนะคะ แล้วถ้าน้องๆทำจนแบบว่า โอ้โห คำศัพท์ได้มาหมดแล้วอ่ะ ครบหมดแล้วพี่หญิง ทีนี้นะ จะไปสอบนะแบบ โอ้โห โทรมาบอกพี่ก่อนเลย พี่หญิงรอรับคะแนนผ่านของผมได้เลย รอรับคะแนนผ่านของหนูได้เลยนะคะ คือน้องจะมั่นใจมากๆ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเทคนิคเป๊ะแล้ว คำศัพท์ได้เยอะแล้วมันเป็นแบบนั้นนะคะ น้องพลอยบอกว่าจริงค่ะ ใจสู้นี่ก็ผ่านแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ มีคำถามก็คุยกันเข้ามานะ พี่จะได้ถ้าเกิดว่าใครที่ถ้าคำถามไหนมันมีมาเยอะๆ พี่จะทำเป็นไลฟ์ให้เลย แล้วก็จะหาเนื้อหามาสอนให้ด้วยนะคะ สำเร็จสำเร็จค่ะ เดี๋ยวโพสต์ให้ค่ะ